เอาเมืองในพี่น้องเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ของเห็ดละโงกเด้อพี่น้องนี่
เดี๋ยวเด้อ
สีนี่ที่เป็นสีที่บ่ค่อยเห็นปานใดโดนๆสิเห็นทีหนึ่ง
นั่นโต๊ะข่อยจนว่ามันเฮ็ดหยังข่อยว่า
อืม ยายเกดจนเอิ้นมาเบิ่งเพิ่นว่าแม่นเห็ดละโงกบ่
ข่อยว่ามันเฮ็ดอันขี้กระเดือนดง
จริงๆก็เป็นเห็ดละโงกแล้วพี่น้องเพิ่นสิมีหลายสีพี่น้อง
โอ้เนาะมันอยู่ในดงเนาะนี่เนาะ
อืม
พาดพญาเดียนจะเพิ่มเลย
อ่าสวัสดีย่ำเช้าๆอีกคือเก่าพี่น้องทักทายกันเสาร์วันที่ยี่สิบห้ากรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้อง มาหลุนความมันนำกันกับยายเกดอีกคือเก่าเด้อพี่น้องมื้อนี้
สวัสดีค่ะวันนี้มาตามเห็ดปวกแต่ว่ามาพอเห็ดเพิงเขาดง
เขาดงตามหาไอ้เห็ดปวกขาวเนาะ
จ้า
ตามหาเห็ดปวกขาวปวกโพน แต่ว่าฟุกมาเจอเห็ดเพิงเขาพี่น้องเป็นเพิงเขาดงหรือว่าเพิงอีมุมนี่ล่ะมีแต่จุ่มงามๆอ่าหลุนความมันนำกันพี่น้องมื้อนี้ สวัสดีทุกคนทุกท่านทั้งพี่น้องชาวไทยชาวลาวและก็ชาวต่างประเทศล่ะพี่น้อง เมืองแหน่ผลสากลากอยู่นี่แต่ดอกงามๆ
พี่แม่นเบิด
แม่นเบิดบ่ยายเกดทั้งนั้น
แม่นเบิดนี่มาโคตรนี่
เอามาสิหมานแต่เสาแถวบาทช็อตแรกแห่งหมานเสาร์วันที่ยี่สิบห้าพี่น้องเป็นผึ่งเขาดง
นี่ ตามมาหลายเทือแล้วดอนนี่กำลังพอ
โอ้
<laughs>
โห
อุ้ยขา
มีแต่ดอกงามๆพี่น้องเมืองแหน่ดอกนี่กำลังบานงา
อุ้ย
อุ้ยหมานแต่เสาแล้วเด้อพี่น้องวันนี้พ่อหมู่ใหญ่ซ้ำ
เอาดอกน้อย
เอาดอกน้อยก็มี
เออ
เอาพี่ดอกพี่
นี่จ้ะ อุ้ย
เอาบ่พอปวกขาวก็บ่ว่าดอกพี่น้องกันพ่อจังสิ
แมน
โอ้โหแต่ละดอกเนี่ยเบิ่งเนี่ย
เฮ้ เฮ้ย
พออีกเนาะ
พ่ออีกจ้ะหุ่นแมนมามาเลิศเลยพี่
เป็นสายเลยบ่
แมนจ้ะ
เอาคืออยู่พี่น้องมื้อนี้เมื่อที่มานเนาะ
แมน
ตามเห็ดปวกขาวหมานเห็ดเผิงเขาดงบาดนี่
สุดยอดเลยเด่น
สุดยอด เบิ่งแน่พี่น้องปุ่นเป็นสายเลย
พี่ อุ้ย
อ่ารุ่นความหมันนำกันยาวๆพี่น้องเดายากแต่ละมื้อนี่ว่าสิหมานเฮ็ดหยังแน่
กำลังได้เก็บ
อืม เมื่อวานนี่ก็หมานอยู่บ่หลายเด้อพี่น้องเฮ็ดเผิงเขาดง
แมนจ้ะ
ส่วนหนักมากสิหมานเฮ็ดละโงกเมื่อวานนี่ โคน
อุ้ยเนาะ
เอาเอาทางพี่ก่อน พี่เอาพี่ก่อน
โอเคโอเค
ระระวังเหยียบเด้อทั้งนั้น เอาขอเฮ็ดลายกะลินพันอีกแล้วล่ะพี่น้อง
อุ้ย
เอาตรงนี้พี่น้องแต่ละจูม
นี่อีก
เดี๋ยวเด้อ ใช่ละ
นี่เด้
โอ้ยหลีดีแห้ง
สมซื้อเผิงอีมุมนั่น
อืมเอาอย่างเสาอยู่แสงมาปันไหนเด้อพี่น้อง
พี่อีกจ้า พี่ ตาข่อยดีคักเด้มึง
แน่นอนเนาะ
เฮ้ยแน่นอนแล้วเนาะ
อืม อีกดอกนึง
ออกทั่วดงเนาะ
อืมตามมาดีๆดงนี่ แต่เพิ่นหกในเด้อพี่น้องแถวเพิ่นเกิดนี่เอ้ายายเกดเจออีกหนึ่งสายพันธุ์ของเห็ดละโงกพี่น้องสีนี่สีหายากแน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง
อืม ยากโพด
เอ้ามึงเนี่ยพี่น้องเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ของเห็ดละโงกเด้อพี่น้องนี่
เดี๋ยวเด้อ
สีนี่ที่เป็นสีที่บ่ค่อยเห็นปานใดโดนๆเห็นทีหนึ่ง
นั่นโต๊ะข่อยจนว่ามันเฮ็ดหยังข่อยว่า
อืม ยายเกดจนเดินมาเบิ่งเพิ่นว่าแม่นเห็ดละโงกบ่
ข่อยว่ามันเฮ็ดอันขี้กระเดือนดง
จริงๆก็เป็นเห็ดละโงกแล้วพี่น้องเพิ่นสิมีหลายสีพี่น้อง
โอ้นอมันอยู่ในดงเนาะนี่เนาะ
อืม
พาดพญาเดียนจะเพิ่มได้บ่
เห็นหยัง
ให้ข่อยขอภาพเนี่ย
เอาอยากได้ภาพบ่เคยเห็นเห็ดละโงกสีนี่ลุยพร้อมแล้วเนาะ
ปลอมแล้ว <laughs> ข่อยก็บ่เคยเห็นสายพันธุ์นี่จนเอิ่นพญาเหลี่ยมพญาเหลี่ยมมาเบิ่งมา
อ่า เอฟ ซี พี่น้องเห็นลักษณะอย่างสีกินได้เด้อพี่น้องเป็นเห็ดละโงกอีกสีสันหนึ่ง
โอ้ย
ตามป่าแถบนี่เพิ่นสิมีหลากหลายสีสันพี่น้องเห็ดละโงก
มึงเนี่ย <laughs> พี่ดอกนึงจ้า
เป็นสีผสมติละนี่
นั่น
เป็นลูกครึ่งระหว่างเห็ดละโงกเหลืองกับเห็ดละโงกแดง
นอ แม่นจ้ะ
เพิ่นเลยออกสีขำๆนิดนึง
อุ้ยเงาวับเลย
อ่า งามแห้ง
เพิ่งเขียว
อ่ะตัวนี้เป็นผึ่งเขียวหรือว่าผึ่งทหารพี่น้อง
บุ้ยมึงในขา
มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งเพิ่นอยากได้อยู่เด้
บ่เอาเก็บกัน
อยากได้ดอกเถามัน เอาแดงข้ามดอกนึง ดอนนี่หลากหลายเห็ดคือกันเนาะตัวนี้เป็นผึ่งหวาหรือว่าผึ่ง้แต่พี่น้อง
จ้า อุ ย มีเบิดทุกเหตุดอนนี่
มีเวิร์ดโซเฮ็ดเลยดอนนี่ ที่จริงเขามาตามหาเห็ดปวกขาวเด้อพี่น้องแต่บังเอิญมาหมานเห็ดปวกนี่
เห็ดเผิงเนาะ
อืมเอาตัวนี้เป็นผึ่งเขาดงพี่น้องมานี่
อืม อุ้ย
เขาดงหรือว่าผึ่งอีมุมทั้งปีแป๊กคูเลยพี่ แป๊กคูสองดอกพี่น้อง อุ้ยสะอ่อนจูมเนาะ
โอ้ย
เขาทาเขาตึกดอนแล้วพี่น้องมานี่ พออีกบ่ยเก็ด
พอเยอะ น้องแม่
อ๋อสิหมานหลากหลายเห็ดเด้อพี่น้องมานี่เป็นผึ่งเขาดงอีกจุ่มนึง
จีก็มีจงไหวเนาะ
อืมจีจงไว้
นั่น
พี่น้องจีหน่อยเพิ่น
พี่
แต่เพิ่นมักเกิดหกแห่งเด้อพี่น้องเพิ่งเขาดงสมชื่อว่าเพิ่งเขาดงเกิดโรคหก
หก อืม หกกสีดำจ้ะนะ
อืม ลักษณะเพิ่นสิมาเกิดตามดงกับตามหวยตามห้องอีกสองดอกพี่น้อง
หามองเขากันโอ้ยจะมันหก
ต้องค่อยไป เพิ่นเกิดหกหกสีเพิ่นกะ ออกกลมเกินมานี่แน่หมายากอีกจุ่มนึง
จีระดอกเนาะ
เห็ดปัวคือสิบ่เห็นดอกพี่น้อง
บ่บ่
ตามเห็ดปวกขาวพอแต่เห็ดเพิ่งเขาดงมานี่
นี่เห็นต้นตะกร้าปะ
เฮ้ยล่ะเออนั่นเด้ เบิ่งบ่ดีบ่เห็นเนาะ
อืมบ่เห็น
มึงเนี่ยพี่น้องจุ่มเพิ่น พี่น้องอีกจุ่มนึง โอ้ยหมานจักหาเบิ่งเนี่ยนะเพิ่งเขาดง
แม่น
อีกจุ่มนึง
มืออื่นไงใครอยู่เนาะ
อืม เพิ่นยังหน่อยที่จังหวะเนี่ยมาหยากเอาพอเรื่อยเนาะเจ๊เกต
ก็ได้หางาน แม่นเบิดสิสิสิ
มึงเนี่ยเป็นหมูอยู่พี่น้องบ้านเนี่ย
เป็นงูเลย
เป็นหมูเป็นหมูเลยบ้านเนี่ยเอาเป็นตาหมานอยู่ ยังคือข้อแรงแงง
โอ้ยข้อหัก
มันยังกัดตีนะ
เอาภาพนี้
เอาเลย
พี่อีก
อุ้ยขางามๆเลยพี่น้อง นี่
พุ่นอีก นะบ่ได้เฮ็ดปวกก็ได้เฮ็ดตัวนี้ก็ได้เก็บน้ำเพิ่นแล้วละ
พี่
พุ่นอีกจนเทินเลยพุ่น
เอากล่องยาวๆพี่น้อง ว่าแล้วยังว่า
เอาบ่เคยเขาจะเตือเนาะเขาหาแต่เฮ็ดปวก
ฝนอืม ฝนสิเริ่มบูมมาในเฮ็ด ฝนเป็นที่ถอยเป็นผึ่งเขียวผึ่งทหารพี่น้อง
แฝดต้นโอ้
อุ้ยดอกยางงามเลยผม
ย
เริ่มหลากหลายเลยเด้อพี่น้องเฮ็ดผึ่งมาเนี่ยผึ่งเขาดง
ยังมา ยังมากินขาเพิ่นได้
อืมมันหวานอ่ะตัวนี้เป็นผึ่งแดงอีกแบบหนึ่งพี่น้องแสบคือกันเด้อพี่น้องตัวนี้
แม่นอุ้ยขา คล้ายๆหมูเฮ็ดผงแดงซี่เนาะ
อืม ผึ่งกำลังเป็นจีเนาะ
นี่นี่ แม่นจ้ะ
สิหลากหลายอีหลีล่ะพี่น้องเฮ็ด
หลายนี่ฝนออกยังสิคักทีละเฮ็ด
อืม ฝนเริ่มถอยอากาศเมื่อเช้าก็เป็นหนาวๆสิเริ่มบูมคักแล้วล่ะวังหันมันฝนเล็งหลาย
แม่น
ต้นนี้เพิ่งว่าพี่น้อง
โอ้ยเนาะมันจะดอกงามๆแม่น
หลากหลายเฮ็ดเนาะดอนนี่เนาะ บ่ทันพอแต่เฮ็ดปวกขาวเขาเจ้าเอาไข่อยู่เหลืออยู่จวมหนึ่ง เอางกเหลืองพี่น้อง
โอ้คนละสีกับตัวนั้นเนาะ
อืม อืมมองเขาเจ้าเคลียร์ อันนี้เป็นผึ่งขาวพี่น้อง
เอาแตะหมอว่า มันในเสือเพิ่นเต็มเลย
ดอกหน่อยเพิ่นเนาะ
อืม
เป็นดอกแล้วเด้นะเริ่มแล้วพี่น้องเฮ็ดผึ่งบาดนี่
โอ้
วังหันพักกันจมหาแต่เฮ็ดผึ่งเนาะ
ย แม่น
เริ่มแล้วพี่น้องบาดนี้ เฮ็ดหยัง
เฮ็ดผงแดงข้าม
แดงข้าม
แม่น
แดงข้ามดอกหนึ่ง
ดอกหนึ่งเพิ่นเปื่อย
ผึ่งขาวอีกจุ่มหนึ่ง ตอนนี้เรางอกขาวกำลังบานงามพี่น้อง
อืม
ตัวนั้นเผึ่งเผึ่งแดงบ่
แดงจ้า
เป็นแดงข้ามพี่น้อง แดงข้ามอีกดอกหนึ่ง
อืม โอ้
กำลังแกงแสบทีละซ้ำนี่
แม่นจ้ะ
ตัวนี้เพิ่งขมิ้น เป็นไข่ละโงกขาวแม่นบ่
แม่นจ้ะ
อืมไข่ละโงกขาวอ๋อ ละโงกพี่น้องเกิดเป็นแปลน เกิดตาม เดินอะไรเนาะเดินป่า
บานบาดินทราย
อืม เมื่อเช้านี้ว่าว่าฝนถอยอากาศเป็นหนาวหนาว แต่ว่าตอนนี้โมแมนเด้อพี่น้อง เริ่มคืมเริ่มย่อยเม็ดละเฮ็ดหยัง
ดำ
เพิ่งดำพี่น้องเพิ่น ทางผุนสองเนาะ
สองจ้ะ
สองจุ่มงามๆเลยพี่น้องครับ
มองในนี่เด็ดโตเพิ่นกิน บ่ใหญ่เด้
เพิ่งดำพี่น้องเงานี่สามหมดตัวนี้
สามพี่เอ็ก
เอาเขาทาตัวละรอบนี้เนาะ
จ้า
ถูกรอบเพิ่นมีเทศละดอกสองดอก
โอ้งามเนาะ
อ่ะอีกดอกนึงพี่น้อง เอาอีกเนาะ
พ่ออีกจ้ะ
จูมจีขึ้นใหม่
โอ้โอ้ โอ้สิได้กินน้ำกัน
อืมเอาไว้ก็พอดอกนึง
มันมีแต่ดอกงามๆ
โอ้โหมนี่มันหลายดอกตัวละ
แม่น
อยู่นี่หลายดอกพี่น้อง
อืม
ขอทาอยู่โฮมนี่
เดี๋ยวท่าพี่จ้ะ
แต่อย่าฝ่าน้ำเพชรเด้อนี่น้ำแทงได้นี่
น้ำจ้ะ
นี่ แหลมแหลมนี่ เอาฝุ่นดอกนึง กี่ดอกนึง
โอ้ยงามเนาะ
อืมจุ่มงามๆเลยพี่น้องเป็นผึ่งดำผึ่งทานผึ่งตับกล้วย
พี่อีกดอกนึง โอ้ยเขาทาอยู่ในนี้
อ๋อ อยู่ในสามดอกพี่น้องอยู่ล้ำกัน
อยู่น้ำหยาข้มเปล่าใจนะ
อืม โอ้
<laughs> อุ้ยเป็นเงาเลยจ้า
ยางงาม ดอกหนึ่งอันยังแท้คือ บ่ได้ดอก
อืมเป็นเสื้อ
เอาสองดอก
อืม
หล่มแยกไปคนละทาง ห้องใส่หมูยางหะคือ
คืออยู่
หมูป่า โอ้ยโฮมนี่โฮมเดียวได้เป็นโลเลยเด้อพี่น้อง
ได้เร็วจ้า
เฮ็ดหยังยายเกดเซลฟี่หยัง
โอ้ย
โอ้เพิ่นพอเฮ็ดละโงกพี่น้องดอกเดียวยางงาม
อืม
งามแห่งคืออยู่ดอกเดียวเนาะ
ยังวะอยู่โดดเดียว
มักสันโดดบ่เพิ่น ละโงกขาวจังได้จังมีจุ่มเดียวบัดนี้
จากสันโดด
เพิ่งขาไล่ จีบนบ้านใหญ่พี่น้องเลยนะ จีหน่อยหนึ่งปกไว้
ทุกไปเนาะ
นี่น้อยๆนี่
อืม
ฮะนี่แต่จุ่มขึ้นใหม่เนาะ
ตัวอ้ออยู่
อีกจุ่มหนึ่งพี่น้องเพิ่งขาไล่ ยางข้ามอีกจุ่มหนึ่ง
มองเก็บไปหลาย
หมองจุ่มหลายๆมือก่อนได้เนาะ
แมน
เราขาวจุ่มหนึ่ง มองเพิ่นเคยเกิดหลายสำได้นี่
แมน แล้วข่อยเลยตัดมาเบิ่ง
เมืองขาเตรียมขึ้นล่าเลยเห็นมัน
อืมเอาทิ้มเนาะ
อืมเฮ็ดแปลกเด้อพี่น้องปีนี้ เอาเพิ่งขาไล่ดอกหนึ่งพี่น้อง อ๋อบอกเมื่อเสาร์นี้เองว่าฝนถอยอากาศที่หนาวหนาว
ที่ได้ได้
เอาไปเอามาลงเม็ดแหละพี่น้องมาเนี่ย
ได้ได้เสือกันฝนแล้ว
แปลกเด้อพี่น้องสภาพอากาศปีนี้เฮ็ดกำลังสิหลายเนาะ ฝนฝนมาตกพาอีกเป็นเพิ่งขาไล่ ให้มันก่อนค่อยตกกับไข่อยู่ เป็นสองไข่พี่น้องเป็นละโงกขาวคือกัน
อืม โอ้ย
เออขาดเม็ดไปไหนแม่
นอโอ้ยนั่น <laughs> เอาข่อยมือขี้ดื้อ
นั่น อุ้ย ปูนทั้งๆกับแมนเด่นแมนบ่ขาวขาวบ่แมน
แม่แม่นมือขี้ดื้ออีหลีตัวนี้ <laughs> เกือบหนีเนาะ
เป็นละโงกขาวคือกันล่ะพี่น้อง เกือบนี้ เอาจับลงมาพี่อีกจุ่มหนึ่ง
พี่อีก
ลามลงมาไต่ตีนโพ่นพี่น้องพี่อีกจุ่มหนึ่ง
แม่น โอ้งามเนาะ
เอาของดำอีกจุ่มหนึ่ง
นี่แม่นบ่
แมน
โอ้ยอีหลี
อีกจุ่มหนึ่งพี่น้อง
ใครใคร
ไข่หนึ่งเนาะ
ใครนึง
ไข่ละโงกขาวอีกจุ่มหนึ่งพี่น้องเรื่องอีกจุ่มหนึ่งอยู่ข้างกัน
จอบจนว่าเด้อได้หมองแล้วจุ
เอาอยู่ในขาไล่สองดอกพี่น้อง
งาม
เฮ็ดหยัง
นี่ละโงกเหลือง
พอละโงกเนาะบัดนี้
แม่นจ้ะ
สามจุ่มพี่น้อง
สี่กับตัวพูน
สี่บ่
แม่น
อ่ะก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้องพอที่ละหน่อยก็ได้ ต้นคลิปเขาอีกดอนหนึ่งเด้อพี่น้องที่หมานเฮ็ดผึ่งไอ้
เขาดง
ผึ่งเขาดง
นี่ถึงมุมเนาะ
อืมตอนนี้มาอีกไม้หนึ่ง อ่ะขออีกจุ่มหนึ่ง เอ้ยเฮ็ดละโงกมานี่ที่ละจุ่มสองจุ่ม
เดี๋ยวก็มัน
หมานจนได้ละพี่น้องเก็บบ่เศร้า ที่ละพี่น้องคือสิถอยคือสิเกิดใหม่เฮ้ยจังไดกับบ่ฮู้เด้อพี่น้อง
บ่หูน้ำเห็ดเด้อมื้อนี้
อืมแล้วแต่อารมณ์เฮ็ดอีหลีเฮ็ดปีนี้ นี่เป็นละโงกเหลืองไข่ขึ้นใหม่
บ่ นั่นจ้ะ
นะ เป็นโฮมที่เคยเก็บ อ่ะบรรยากาศเศร้าๆเป็นฝ่าแจ้งหนาวๆพี่น้อง พอสายๆมาฝนเริ่มลงเม็ดบาดนี้คือมาแล้วพี่น้อง อ่ะเบิ่งยอดได้ยอดมันบาดนี้ผลงานยอดได้ยอดมันก็ถือว่ามันอยู่พี่น้อง อ่ะเบิ่งยอดได้ยอดมันก็เดินทางกลับพี่น้องบาดนี้ อาจสิเป็นคลิปบ่ยาวปานใดเด้อพี่น้องมื้อนี้ เพราะว่าสภาพอากาศตอนนี้ก็เป็นคือฝนสิมา ยอดได้ยอดมันนั่น บางช็อตบางตอนก็บ่ได้ถ่ายทำพี่น้องเพราะเน้นสิเน้นถ่ายทำเห็ดละโงก แล้วก็พวกจำพวกเห็ดผึ่งนี่ล่ะส่วนเห็ดดอกเห็ดดินเห็ดร่วมก็มีอยู่พี่น้องเห็ดทานบ่ได้ถ่ายทำปานใด ร่วมยอดได้ยอดมันมื้อนี้ก็เต็มสองกระตาพี่น้อง อ่าสำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้ละพี่น้องรอลุ้นน้ำกันคลิปใหม่มือใหม่ลุ้นน้ำกันมืออื่นว่าสิไปไม้ใดสิหมานเฮ็ดหยังพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ชื่นชอบวิดีโอจังไดก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า ส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชม คอยรอลุ้นน้ำกันคลิปใหม่มือใหม่พี่น้องพอกันบ่ยาววันไหนพี่น้องแต่ความมันอลังการอยู่มื้อนี้ อ่ะลุ้นน้ำกันมืออื่นพุ่นละพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งมืออื่นลุ้นน้ำกันว่าสิไปไม้ใด อ่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องสำนีละพี่น้องยอดได้ยอดมันก็ถือว่ามันอยู่มันหลากหลายเฮ็ดเด้อพี่น้องมื้อนี้ มันหอนเฮ็ดละเฮ็ดละโงกอีกสายพันธุ์หนึ่งเป็นสีสันที่ แปลกๆพี่น้อง อ่ะซ้ำนี่ละพี่น้องหลุนน้ำกันมืออื่นอยู่ดีไม่แห้งพอกันไหมหลุนว่าสิไปไม้ใดสิหมานเฮ็ดหยัง ก็เกิดหลายปลาอยู่พี่น้องเฮ็ดช่วงนี้เกิดหลากหลายเฮ็ด เป็นเฮ็ดที่เกิดแปลกๆพี่น้องปีนี้สารพัดเฮ็ดแต่ว่าบ่เป็นหมู่ทั่วป่าเด้อพี่น้องเกิดบางโฮมบางไม้
เกิดเป็นเมา
เดี๋ยวแต่ไผสิไปพอไปตำเอา คอยรอลุ้นน้ำกันมืออื่นบุละพี่น้อง อ่าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ